การเกษตรเชิงพื้นที่ เป็นการพัฒนาการเกษตรโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง ในการส่งเสริมต่อยอดจากเกษตรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีพื้นฐานเข้มแข็งพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง โดยใช้หลักการพัฒนาที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของเกษตรกรและคนในชุมชน ร่วมกับภาครัฐและภาคีเครือข่ายช่วยกันผลักดันให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ในการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม โดยใช้หลักตลาดนำการผลิต ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์พื้นที่เป้าหมายให้ครอบคลุมทั้งในมิติของ พื้นที่ คน สินค้า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และวัฒนธรรม ภูมิประเทศเป็นพื้นที่สูง มีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะกับการทำการเกษตร อำเภอหล่มสัก เป็นอำเภอที่มีการทำการเกษตรปลูกผักเพื่อจำหน่ายมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอหล่มสัก ได้ขับเคลื่อนส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ผ่านกลุ่มแปลงใหญ่ผักอินทรีย์ตำบลห้วยไร่ เพื่อเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลอดห่วงโซ่การผลิต ซึ่งเดิมเกษตรกรมีการทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว และใช้สารเคมีในการปลูกผัก ทำให้ต้นทุนการผลิตสูง เกิดสารพิษตกค้างในร่างกาย จึงรวมตัวกันปลูกผักโดยใช้ใจเป็นที่ตั้งในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ทำให้เกษตรกรในชุมชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีผักปลอดสารพิษไว้สำหรับบริโภคเองและจำหน่ายให้ผู้บริโภค ได้มีความมั่นใจในคุณภาพ และความปลอดภัยของผักอินทรีย์ กลุ่มแปลงใหญ่ผักอินทรีย์ตำบลห้วยไร่ เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งและพร้อมที่จะพัฒนาด้านการเกษตร โดยมีการผลิตปัจจัยการผลิตเพื่อใช้เองในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน การทำน้ำหมักชีวภาพ น้ำส้มควันไม้ การขยายชีวพันธุ์เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช และการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักไว้ใช้เอง เมื่อสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอหล่มสักเข้าไปเยี่ยมเยียน ได้ร่วมกันกับกลุ่มเกษตรกร วิเคราะห์ความต้องการพัฒนาศักยภาพของกลุ่ม โดยการผลิตวัสดุปลูกแทนการใช้พีทมอส จึงกำหนดเป็นทิศทางการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคีเครือข่ายในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติและประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตผักอินทรีย์ ผักอินทรีย์ของกลุ่มแปลงใหญ่ผักอินทรีย์ ตำบลห้วยไร่ ได้รับรองมาตรฐานเลมอนฟาร์มออร์แกนิก PGS ระบบการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เป็นการยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร ซึ่งกลุ่มจำหน่ายผักอินทรีย์ภายใต้แบรนด์เลมอนฟาร์ม มีการสร้างแบรนด์ของกลุ่มที่ชื่อว่าไทยหล่มปันสุข นอกจากนั้นได้ร่วมวิจัยและพัฒนากับภาคเอกชน แปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักอินทรีย์ จึงเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดและจำหน่าย นำไปสู่การสร้างเครือข่ายเกษตรกรทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต และรองรับความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้น ในระหว่างกระบวนการแพ็คบรรจุ ผักที่ผ่านการคัดสรรและตัดแต่ง จะส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย ส่วนเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่ง ทางกลุ่มได้นำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ลดของเสียจากกระบวนการผลิต ถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มแปลงใหญ่ผักอินทรีย์ตำบลห้วยไร่ จึงเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการ พื้นที่ คน สินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ เข้าสู่การเกษตรสมัยใหม่และเกษตรมูลค่าสูงด้วย BCG Model อย่างเป็นรูปธรรม